คนเหล่านั้นก่อนจะย่างเข้าสู่วัยชรา ล้วนผ่านการอุทิศตน เสียสละทำงาน สร้างคุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเล็กๆ อย่างครอบครัว ชุมชน สังคม หรือขนาดใหญ่อย่างประเทศชาติ อย่างยากที่จะประเมินมูลค่าได้ แต่วันหนึ่ง เมื่อย่างเข้าสู่วัยชรา เรี่ยวแรงเริ่มถดถอย สุขภาพเริ่มเสื่อมโทรม สถานะเริ่มเปลี่ยนไป จากการเป็นกำลังหลักกลายเป็นผู้มีภาวะพึ่งพิง ชีวิตดำเนินไปด้วยการพึ่งพาคนอื่น ใครหนอจะดูแลท่านเหล่านั้น โรงพยาบาลที่ดีที่สุดก็คือบ้าน หมอที่ดีที่สุดก็คือลูกหลานญาติมิตร ยาที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจ และกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากคนในครอบครัวและในชุมชน มาร่วมกันดูแลผู้สูงอายุด้วยกันนะครับ ด้วยการเยี่ยมเยียน ดูแลปรนนิบัติ มอบเครื่องใช้ที่จำเป็น สนับสนุนหรือเข้าร่วมทำกิจกรรมกับกลุ่มหรือองค์กรที่ดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การปรนนิบัติดูแลบิดามารดา หรือผู้มีอุปการะคุณ เป็นบุญอันสูงสุด ไม่มีบุญอันใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ สวัสดีครับ
บุญคุณแม่พ่อ ควรยอยกใส่หัว อย่าเจ้าจงอย่าคิดชั่ว ด่าพ่อตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนข้าวพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ ให้เจ้าดูแลแทนคุณ เนื้ออุ่นแม่ย้านแต่เจ้าหลงผิด ให้คนบงการชีวิต แล้วบ่คิดพ้อบาปบุญ